สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมการทำสปาของทางร้านนะคะ สปาเย็นของทางร้านจะมี 2 ตัวนะคะ จะมีตัวสปาเกาหลีนะคะ ราคาอยู่ที่ 350 บาทค่ะ แล้วก็จะมีสปาของเคราตินนะคะ จะอยู่ที่ 500 บาทค่ะ วิธีการทำสปาของทางร้านนะคะ ก็จะมีการลงครีมสปานะคะ ที่เส้นผมนะคะ แล้วก็จะมีการนวดตีเส้นผมเบาๆนะคะ เพื่อให้ตัวเนื้อครีมนะคะ ซึมซับเข้าในเส้นผมนะคะ แล้วก็จะมีเซรั่มมะกรูดนะคะ จะฉีดใส่หนังศีรษะนะคะ ตัวนี้จะช่วยกระตุ้นรากผมนะคะ ก็จะมีความเย็นนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการนวดคลึงนะคะ บนศีรษะลูกค้านะคะ จะเป็นการผ่อนคลายนะคะ ทำสปาผมทีก็ได้ทั้งสุขภาพผมที่ดีนะคะ แล้วก็ได้นวดผ่อนคลายสบายปลอดโปร่งเลยนะคะ เห็นแล้วอยากทำกันเลยใช่ไหมคะ บอกเลยค่ะว่าสบายสุดๆเลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่ถามนะคะว่าทางร้านมีตัดผมไหม มีทำสีไหม ทางร้านมีทำทุกอย่างเหมือนร้านทำผมทั่วไปเลยค่ะ มีสระไดร์ มีตัด มีบำรุง มีทำสี มียืด มีดัดนะคะ แต่หลักๆทางร้านจะมีแต่งานเคมีนะคะ เช่นงานยืด งานดัด งานยืดวอลลุ่ม ดัดวอลลุ่มนะคะ ยืดเคราติน เป็นต้นค่ะ ทางร้านเลยลงเฉพาะผลงานเคมีนะคะ เช่นงานยืดวอลลุ่ม ยืดโคนดัดปลาย ดัดดิจิตอล ดัดสปาเพิร์ม ดัดลอนเกาหลีนะคะ ยืดเคราติน ลูกค้าสนใจตัวไหนสามารถสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้นะคะ ทางร้านยินดีให้คำแนะนำค่ะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมทางเพจร้านผมสวยซาลอนนนทบุรีได้เลยนะคะ ผมสวยซาลอนนนทบุรียินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ